ชายเสื้อขาวยืน
เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Minecraft 0.17.0.2 นะคะเป็น ลาเห็นใช่ไหมเราใช้ skin กิบปุรินั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่มไปอันนั้นกันเลย เดี๋ยวเรานะคะจะบอกว่า นั้น เดี๋ยวเราอ่ะจะบอกว่ามันมีของหลายอย่างเพิ่มเข้ามานะฮะ พิมพ์ว่าอะไรเดียว
นะครับพาท่านผู้ชมมาดู ข่าวที่ไปขโมยแล้วก็ทำลายหลักฐานบ้านเขาด้วย ก็คือนายทศพลนินดำตำรวจจับได้คนนี้นะครับ
โอเค
วางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นแล้วก็ลักทรัพย์ด้วย
โอเคนะคะ มันมีของเพิ่มเข้ามาค่ะ โอ้ทำไมเราไม่ปรับเป็นแฟลชวะ
ในตำบลดอนยายหนูอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบครับ
เฮ้ย สปิดโคตรเล็กเลย อยู่ในป่าปะเนี่ย
ผู้วางเพลิง
มันมีของเพิ่มเข้ามาค่ะ ไม่เอาแล้วอุ้ยไม่ใช่กดพี แม่
ในบ้านของคุณวิสุทธิ์
Serve and kill โอ้ยเร็วๆ
แต่ต่อมาครับตำรวจตามจับได้
นี่นะคะ
กับของกลางเป็น
Creative continue
พร้อมกับ
easy
57
โอ้ย
เข้าไปด้วยเอาพระเข้าไปด้วย
Infinity Flag โอเค ได้แล้ว
ยังมีของกลางอีกนะครับ
โอเคได้แล้ว มันมีของหลายอย่างเพิ่มเข้ามาค่ะ
สาเหตุที่ก่อเหตุในการขโมยทรัพย์สินแล้วก็เผาบ้านเขา
เดี๋ยว
ว่าจาก
เอ๊
ปรากฏว่าเข้าบ้านไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนะ
คิดวิธีการไม่งัดบ้านตัวเองไปงัดบ้านคุณวิสุทธิ์นะครับอยู่ตรงข้ามกันเพราะทราบว่าไม่มีคนอยู่จากนั้นเห็นทรัพย์สินมีค่าตาลุกวาว
โพลาแบร์ก็มีนะ
ก็นำเงินมาซื้อเหล้าดื่มนะครับนี่ครับไม่งัดบ้านตัวเองไปงัดบ้านเพื่อนบ้านซะงั้นครับ
เดี๋ยว
มีประวัติถูกจับกุม
skeleton ม้า ซอมบี้ม้า
โทษออกมาเมื่อ ติดเหล้าหนักมากในการไปถูกข้อหาวางเพลิงแล้วก็ขโมยทรัพย์สินเข้าไปนะครับไม่งัดบ้านตัวเองครับ
นี่นะคะก็จะเป็นซอมบี้ม้า skeleton ม้า ซอมบี้ม้า
ส่วน
อะไรอะ
ครับตำรวจต้องเข้าไปปิดล้อมบ้าน
นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย
วางกำลังตามยุทธวิธีเลยนะครับ
ตัวแรกนะคะ
ในซอยราชสุดา4ตำบลบ้าน
ตัวแรกก็จะเป็น
ที่ตัวเมืองอุดรธานี
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
ชาวบ้านแจ้งว่าชาย
ก็จะเป็น skeleton ม้า ซอมบี้ม้า แล้วก็
จะเมายาด้วยนะครับใช้ปืนข่มขู่จับแม่ตัวเองภรรยาตัวเองเป็นตัวประกันในบ้านตำรวจทหาร
นะคะมี2ตัว
ต้องวางแผนในการเข้าไปอย่าง
เออ
ครับนี่ครับต้องวาง
โอ้ skeleton ม้าโคตรเทพเลยอะ
เลยนะครับเนื่องจากว่าเกรงว่า
ฆ่าทิ้ง เอือเอือเอือ
ใส่หรือเปล่า
โอ้
ซึ่งก่อนหน้านี้
ฆ่ายากมาก ไปที่อื่นกันเถอะไม่อยากเก็บอีตุ่นตุ่นเขียวๆนั่น
แม่ของชายคนดังกล่าวนะครับ
และอันนี้นะก็จะเป็น ซอมบี้ม้าใช่ไหม
ว่าคุ้มคลั่งทำร้ายภ ภรรยาอย่างหนักครับ เมื่อตำรวจทหารฝ่ายปกครองที่กำลังกันเข้ามานะครับ
แต่มันไม่สามารถขี่ได้นะคะ
ก็พบว่า
แล้วก็จะฆ่ามันแปะ
ถูกขังในบ้าน นี่ครับแล้วก็ไฟต้องใช้ลูกยางมา
แปะ แปะ ตายไป
ล่าสุดเจ้าหน้าที่บ้านงัดหน้าต่างห้อง
เอือ ตายเลย
ที่ผู้เป็นแม่ถูกขังอยู่ที่ออกมาได้แล้วนะครับที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้
นี่นะคะก็จะมีของมาเพิ่มหลายอย่าง มันก็ไม่ใช่ม้าธรรมดานะคะ
ชายคนดังกล่าว ยังอยู่กับภรรยาในอีกห้องหนึ่งอยู่
เดี๋ยว
เมื่อต้นทางได้ดีนะครับ
ชู
ก็เข้าบำบัดอย่างเต็มที่
แบบไม่เกี่ยว เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ระหว่างตามตัวเพื่อนสนิทเพื่อเจรจากับผู้ก่อเหตุ
สวอน อ๋อ
ก็ยอมให้ปล่อยตัวภรรยาต่อไปนะครับหลังจากคลุ้มคลั่งมารู้ว่าติดยาเสพติดด้วยนะครับเมาด้วยนะครับหรือเปล่า
ชูเกอร์ก็มี
โอ้โหหนักมากเหมือนกันนี่ครับที่อุดรธานีนะครับ อยู่ระหว่างเข้าไปช่วยเหลือแล้วครับ มาดูเรื่องขโมยขโจรกันหน่อยนะครับ ตกอีนุราวต้องระวังกันครับ
นี่นะก็มี
นี่คือวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายนะครับสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขี่รถมา
เพิ่มนะคะ มีเพิ่มมา
ขโมยของเข้าไปครับโดยใช้รถบ้านของสวมหมวกกันน็อก
ไอตัวนี้ก็มีอ่ะอีชูเกอร์เลยนะ
ก่อเหตุกระชากกระเป๋าของคุณนาทีรัตน์แคล้วคลาด
เดี๋ยวเราไว้นะ ฆ่าก่อน
ซึ่งนามสกุลแคล้วคลาดแต่รอบนี้ไม่แคล้วคลาดนะครับ เพราะว่าถูกคนร้ายกระชากกระเป๋าไปก่อนขี่รถหลบหนี
มันคืออะไรไม่รู้ นี่แล้วก็สำหรับนี้ขอลาไปกันบ๊ายบายฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่นะครับ
เดี๋ยวแค่นี้4 นาทีเหรอ
ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าขณะเกิดเหตุนั้นกำลังอุ้มลูกอยู่เลยครับนะครับเล็กๆอยู่เลยนะครับอุ้มอยู่
สำหรับนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย